กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านนะครับ เราไปอย่างเร็วนะครับ อยู่กับเรือเก็บลี่นะครับ เรามาฟาร์มกันนะครับ เรามาฟาร์มโดยที่ ไม่ได้อยู่หน้าจอแบบยุ่งอย่างอื่นด้วยนะ แล้วก็ปล่อยฟาร์มไป ขั้นแรกเอาเฮลิคอปเตอร์บินออกไปก่อนครับ ไปหาศัตรูนะครับ ลาดตระเวนนะครับ เมื่อเจอเรือศัตรูนะครับ ก็ถอยเฮลิคอปเตอร์กลับมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเรือเมื่อกี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเรือวิ่งเดินกำลังคูณ2ไปนะครับ เดินเต็มกำลังนะสำหรับภาษาอังกฤษก็มีแปลให้จาก Google Translate นะครับ ถ้ายังไงฝรั่งเข้ามาดูก็ ขอบคุณนะครับสำหรับชาวต่างชาติเนาะ นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Google Translate ด้วยครับ วิธีการฟาร์มอย่างนี้นะครับ คือเราไม่ว่างจริงๆนะ แต่แบบเราอยากจะปล่อยให้มันกินเลเวลไปด้วยนะครับ เราก็ปล่อยให้บอทมันเล่นเองนะครับ หรือเพื่อนๆจะปล่อยฮอแล้วเดินเรือเต็มกำลังเลยก็ได้ไม่ต้องไป spot นะครับ เพราะว่า ตัวเรือเนี่ยนะครับ มันจะเดินเองอัตโนมัตินะครับ ยิงเองอะไรเองนะครับ อ่ะโอเค ดูอย่างนี้เราทำ damage ไป 71,000แล้วนะครับ แต่เราก็ต้องรอเขานะครับ คือเกมปกติถ้าเราเล่นเองก็มันจะจบภายใน 3-5 นาทีใช่ไหมครับ 2.5 ถึง 5 นาทีนะครับ เวลาเราเล่นเองนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราเจอเรือที่มัน แข็งๆ ก็อาจจะกินเวลาไป 7-8 นาทีเลยก็ได้ ก็มีเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบอทก็เหมือนกันบอททำหน้าที่นะครับ ใช้นะครับปืนยิงนะปืน cannon ยิงนะครับ ซึ่งเขาจะปล่อยจรวดยากมาก นะครับเขาจะปล่อยจรวดลูกเล็กได้นะพวกลำพวกอะไรเงี้ยปล่อยได้นะครับ แต่จรวดลูกใหญ่เขาจะไม่ปล่อยเลยนะเพราะฉะนั้นใครจะฟาร์มในเรื่องตรงนี้นะครับ ที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยให้ใช้เรือที่มีปืนใหญ่เยอะๆปืน cannon เยอะๆแล้วก็ปืนใหญ่อัตโนมัติเยอะๆนะครับ นะมันจะได้ยิงให้เราอัตโนมัตินะครับ อย่างผมใช้เรือ Caio Duilio เนี่ยนะครับเขามีทั้ง cannon 3กระบอกแล้วก็ รู้สึกจะเป็นปืนใหญ่เนาะ นะปืนใหญ่ให้1จุดนะครับเขาก็ยิงเองอัตโนมัติเลย นะครับ ผมก็ไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับ อย่างเงี้ยครับกินไปได้ นะครับ170,000แล้วนะครับ ในคลิปจะเป็นวิดีโอคูณ2นะหมายถึงว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเกมเวลามันเร็วขึ้นนะครับ อ่ะเห็นไหมครับทำ damage ไป190,000ละ200,000แล้ว นะสำหรับเก็บลี่เนี่ยเป็นเรือที่ดีนะทุกคนใช้ฟาร์มได้ดีเรือฟรีที่ดีมากๆนะ ในของฟรีในเลเวลต้นๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ login ประมาณ 7 วันนะถ้าผมจำไม่ผิด เฮ้ยหรือว่ายังไงอ่ะน่าจะ 7 วันนะครับ ได้เรือเก็บลี่มานะครับ ก็ เนี่ยครับถ้าอย่างเงี้ยเราโดน spot เงี้ยนะครับหมายถึงเขาเล่นเราอะนะครับ ถ้าเราไม่ดูก็คือจมไปเลยนะครับ แต่อันนี้เราหันมาดูพอดีแล้วก็จะ สามารถถอยเรือออกมาได้ นะครับ ของเขามีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเขา spot เจอเราปุ๊บเนี่ยเขาจะปล่อยเครื่องบินมาหาเรานะครับ สังเกตได้ผมออกนอกเขตต่อสู้แล้วนะครับ แต่ผมก็ต้องถอยร่นกลับมาไกลนะครับ เพราะเดี๋ยวดูท้าย ท้ายแมตช์นี้นะครับ จะมี พูดง่ายๆจะมีเครื่องบินรบเขามาโจมตีเรานะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ นี่ผมบินมาไกลมากนะเพื่อนๆ แต่ damage ก็ขึ้นตลอดเห็นไหมครับ นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดวิธีนี้ได้แล้วนะ แต่บางคนอาจจะคิดไม่ออกลืมไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ผมใช้วิธีนี้มาได้สักพักแล้วแหละนะครับ เวลาสมมุติว่าผมพักกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะฟาร์มบอทไป นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งโฟกัสอะไรนะครับ หรือว่าผมยุ่งงานที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะปล่อยแบบนี้ไปนะครับ คือหรือว่าผมติดซีรีส์นะครับ ผมก็จะปล่อยแบบนี้เลยนะครับ คือหันมาดูอีกทีก็คือประมาณสัก5นาที นะครับ เพื่อที่เราจะไม่เสียอารมณ์กับหนังไงเนาะ นะครับ โอเค ก็อันนี้ครับ Gravely ทำ damage tier 2นี่เรือ tier อาวุธ tier 2เรือ tier 2นะครับทำ damage ไปได้เกือบ 400,000 แล้วนะครับ แล้วก็บินวนตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็เหลืออยู่3ต่อ4นะครับ คือเรือเราจมไม่เป็นไรนะ การฟาร์มเราไม่ต้องคิดมากนะครับเพื่อนๆนะไม่ต้องเอาเป็นเอาตายขนาดนั้นนะ แต่ก็พยายามนะครับ ทำให้ดีแล้วกันนะครับ อย่างนี้ผมอยู่ห่างกับเขาประมาณ 27 กิโลเมตรเลยนะ ซึ่งไกลมากๆ ผมไม่รู้ว่าแมตช์มันสิ้นสุดตอนไหนนะ แมตช์มันใหญ่มากนะทุกคน นี่ผมออกมา 29 กิโลเมตรแล้วอะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย ตอนนี้ทำ damage ไป 400,000 จะ 420,000 นะครับ damage ที่ขึ้นหลักพันเนี่ยนะครับ ก็คือ damage ที่เป็นปืนอัตโนมัตินะครับ ที่ยิงออกมา อันนี้มีขีปนาวุธนะครับ นานๆทีบอทจะปล่อยขีปนาวุธทีหนึ่งนะ จรวด นะครับ จบกันไปครับ กับแมตช์แรกนะ โอ้ ต่อไปเราไปดูอีกเรืออีกลำครับ Duncan ครับ tier 2หมดเลย นะครับ ก็เหมือนทำเหมือนเดิมครับ keep doing the same นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ ก็ปล่อยเรือไปครับ ปล่อยเฮลิคอปเตอร์ไป ถ้าเราจะไม่เอาเฮลิคอปเตอร์ไปเดินเรือไปข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ แต่อาจจะจบเร็วหน่อย เพราะเราอาจจะเป็นคนที่แรกที่โดน spot นะครับ แล้วพอโดนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเล็งมาที่เราอย่างเดียว นะครับ เขาเอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆว่ารับตีนะครับผมทุกคน นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปล่อยเรือมองนะครับ มองไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นไปได้เฮลิคอปเตอร์ห่างได้ห่างออกมาเลยนะ เพราะว่าอย่าลืมนะเขามีเรือบรรทุกเครื่องบิน เมื่อเป้าหมายในพื้นที่เนี่ยไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วครับ หรือว่าไม่มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ย เครื่องบินขับไล่เขาครับ จะมาหาเรานะ เพราะงั้นต้องระวังตัวเองด้วย นะครับ โอเค ก็ ถามว่าเป็นยังไงเกี่ยวกับการฟาร์มแบบนี้ เปลืองแบตอะไรไหมก็เปลืองนะครับ ถามว่าเปลืองไหมก็เปลือง นะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปกติเกมนี้มันไม่ได้กินแบตมาก นะครับ ยังไงก็ได้เรื่อยๆ นะครับบารากูด้าโดนไปครับ ดูครับ นี่ดันแคนนี่ก็คือ เขาก็สามารถจัดการนะ <laughs> damage ขึ้นนี่คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนใหญ่ของเขาหรือเปล่าหรืออะไรนะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับ damage เราขึ้นรัวๆเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลุ้นแค่ว่าเขาจะปล่อยจรวดตอนไหนนะครับ แต่ก็นะครับ ใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆ อันนี้ยิงปืนใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ ยิงปืนใหญ่อย่างเดียวนะรู้สึก โอเค เบิร์กก็มีเพื่อนเราจัดการนะครับ ตอนนี้เราเหลือ 2-3 นะครับ ในเกม Modern Warship ก็ใครเคยเอาไปเล่นออนไลน์บ้างแล้วปล่อยบอท ผมเคยเห็นพวกที่ขับเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยปล่อยเรือไง ผมก็เลยได้ไอเดียนี้มานะครับ นะ บางคนคิดได้ บางคนคิดไม่ได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็แต่คือแบบว่ามันก็เฟี้ยวดีนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไม่ สมมติว่าอย่างสมมติว่าเด็กแล้วกันนะ สมมติว่าเด็กต้องทำการบ้าน ต้องทำงานที่ต้องส่งอาจารย์นะครับ ก็ปล่อยบอทไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยได้นะครับ สำหรับคนทำงานนะครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นในเวลางานนะ แต่ถ้าสมมติทำงานที่บ้านแบบตกค้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอามากลับมาทำที่บ้านฟาร์มไปด้วยอย่างเงี้ยได้นะครับ หรือว่าใครเป็นสตรีมเมอร์ ใครเป็นเกมเมอร์นะครับ เล่นอยู่2เกม สมมติว่าเล่นเกมคอมไปด้วยนะครับ สมมติว่าเล่น Apex แล้วกันนะครับ ก็เล่น Apex ไปด้วยฟาร์มไปด้วยมันก็ได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่คลิก สมมุติว่าจบเกมปุ๊บก็กดเริ่มกดเลือกแมตช์นะครับ แล้วก็กดเริ่ม 3 คลิกนะครับ 4 คลิกก็คือกดเดินหน้า 2 ครั้งนะครับ เป็น 5 คลิกนะครับ กดเดินหน้า 2 ครั้งเสร็จ ปล่อยเฮลิคอปเตอร์เป็น 6 คลิก ที่เหลือจบแล้วครับ ฟาร์มก็รอให้จบแค่นั้นเอง อันนี้ก็กินเวลาไป 7 นาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือแบบปล่อยฟาร์มกินเวลาไปก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ดันแค่เราก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับคนที่จะฟาร์มแบบนี้นะ เขาก็โชว์ศักยภาพให้ดูแล้วแหละนะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งจรวดที่ไม่โดนปัดง่ายๆนะ คือบาร์มอสนะ ผมติดตั้งเป็น CJ 20 2 ลูกนะครับ อันนี้เขาเริ่มปล่อยแล้วนะครับ แต่เหมือนเขาจะโดนจะปัดเราได้นะ นี่เห็นไหมครับ จะเริ่มปล่อย missile แล้ว โอเค ไม่รู้ว่าบอทเขา control ยังไงให้ปล่อย missile ช้านะ ถ้าปล่อยเร็วหน่อยก็ดีนะครับ อ่ะ โอเค เหลือเรื่องสุดท้ายก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะจบนะครับ จบ damage ผมว่าน่าจะจบไปเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะแตะ 300,000 นะครับ เอาเราปล่อยตอร์ปิโดไปนะครับ เพราะเราอยู่หน้าจอพอดีนะครับ โอเค นี่ก็จบไป จบดิ <laughs> ยังไม่จบอีก <laughs> โอเคครับ อันนี้จบแน่ๆครับผม รอบนี้ ตุ้ม ตอร์ปิโดเราไวนะครับเพื่อนๆ นะครับ โอเคเราจบไปครับ ทำ damage ไป 340,000 นะครับ ปล่อยบอทนะครับ เหมือนเล่นเองเลยนะ 12,000 EXP นะครับ เงิน 150,000 นะ อันนี้เป็นสำหรับพรีเมียมนะ ถ้าธรรมดาก็ 11,000 เลยนะเพื่อนๆ ไม่น้อยนะครับ โอเคไปดูต่อครับ Caio Duilio เรืออิตาลีที่อาวุธ tier 3นะครับ ก็ ที่ผมใช้นะครับ อาวุธ tier 3ก็ ผมใช้ลำนะครับทุกคน ผมใช้ลำเพราะว่ารู้สึกบอทมันจะปล่อยลำนะครับ จะปล่อยลำซะมากกว่า นะครับ Swarmer นะครับ เพราะว่าสังเกตได้บอทเนี่ยนะครับ ถ้าปล่อย missile ใหญ่เนี่ยเขา ยังไงดีอะผมจะบอกว่าลำมันเหมือนผมเห็นบอทมันปล่อยบ่อยนะครับ ผมก็เลยใช้ นะครับ ผมไม่ใช้ อาวุธหนักนะครับ ผมใช้เป็นลำแทน ดูว่าทำ damage ได้เท่าไหร่มาดูกัน นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปนาทีครึ่งนะครับ ใช้ damage ไป 170,000 แล้วเร็วมากเลยนะครับ เราแบบรัวๆเลยเพื่อนๆ ปืนใหญ่อัตโนมัติเราก็ทำงานนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่เราก็ทำงาน cannon นะครับ ไหนจะมีตอร์ปิโดอีกนะครับ ผมจะลืมบอกไปตอร์ปิโดเนี่ยนะครับ แนะนำให้เล่นเรือที่มีตอร์ปิโดนะ เวลาฟาร์มนะครับ เพราะว่าบอทจะปล่อยตอร์ปิโด บวกปืน เอาง่ายๆเลยเป็นปืนที่ไม่เกี่ยวกับจรวดเนี่ย ส่วนมากเขาจะปล่อยบ่อยที่สุดนะครับ เป็น cannon เป็นตอร์ปิโดนะครับ เป็น อีกอันหนึ่งอะไรนะ ปืนใหญ่อัตโนมัตินะครับ ที่หลักๆที่เข้าระยะเขาเนี่ยจะอัตโนมัติให้เลย จะได้เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาแบบ ไม่มันจบช้าจังนี่ผ่านไป3นาทีหมดไป 300,000 แล้วนะครับ ซึ่งผมถือว่าเร็วนะครับ ตอนนี้ถือว่าฟาร์มเร็ว ซึ่งผมชอบเอาลำนี้แหละครับฟาร์มนะครับ เพราะว่ามีปืนใหญ่มันจบเรือได้เร็วนะครับ นะ แต่ถ้าเบื่อผมก็เปลี่ยนเป็น Port Royal นะครับ ที่เหลือเนี่ยตอนนี้นะครับ ผมใช้ <laughs> เมื่อวานผม stream ผมใช้เงินในเกมไปหมดแล้วนะ 17M นะครับ 17 ล้าน เดี๋ยวยังไงผมฟาร์มใหม่ นะครับ น่าจะใช้เวลา ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็ได้เงินเป็น 10 ล้านแล้วนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไป ตอนนี้เราโดนนะครับ เราโดนเครื่องบินเข้ามาหาเรา นะครับ สังเกตได้ถ้าเครื่องบินบนฟ้าของเราหมดเนี่ยฝั่งเรานะครับ เครื่องบินโจมตีเขาจะวิ่งมาหาเรานะครับ เพื่อจะมาฆ่าเรา นะครับ เขาจะเป็นเหมือนบอทเขาโดนสั่งการว่าถ้าเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับ จะต้องไล่เครื่องบินบนฟ้าให้หมดอย่างนั้นนะครับ จบกันไปครับ อ่ะมาดูริโอเป็น tier 2นะครับ ถ้าสมมติใครซื้อเรือทองมาแล้วจะปั๊มเวลแต่ไม่มีอาวุธ tier 3เนาะก็คือเวลยังไม่ถึง15นะครับ ก็วิธีการครับ ถ้าไม่ใช้ buckshot ที่แถมมานะ ที่ login ได้ ก็ใช้ปืน cannon ที่เราถนัดก็ได้ เป็น Mark ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น AK ก็ได้นะครับ อย่างผมเนี่ยนะชอบใช้หนักๆหลายลูกนะ ก็ปล่อยเป็น AK ไปนะครับ แล้วก็จรวดเป็นบาร์มอสนะครับ ให้บอทจัดการ นะครับ ก็นาทีแรกนะครับ เปิดมาก็เพิ่งได้ 10,000 damage เนาะ ก็ไม่เยอะมากนะครับ แต่พอเข้าใกล้ปุ๊บเนี่ย เราก็จะโชว์ศักยภาพแล้ว นะ ปืนใหญ่อัตโนมัติเราก็จะทำงาน นะครับ ดูครับ แป๊บเดียว 56,000 แล้วครับ นะครับ ซึ่งถามว่าเป็นยังไงกับการบอทครั้งนี้ นะครับ หรือว่าที่บอทที่ผ่านมาเรื่อยๆเนี่ย รู้สึกไม่ได้เสียใจอะไรนะ เพราะผมเป็นคนชอบดูซีรีส์นะครับ ผมเป็นคนชอบดูซีรีส์มาก แล้วก็ เวลาที่ผมไม่ว่างผมก็จะปล่อยบอทอย่างเงี้ยแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเรายุ่งกับเกมอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราไม่ทำอย่างอื่นเลยเนี่ยนะครับ เวลาในชีวิตมันจะหายไปเยอะมากนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็อย่าติดเกมมากกันนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างเนาะ นะครับ โอเค ก็อันนี้เราจบไป 100,000 แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เรือเราวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ครับทุกคน แล้วก็เหมือนเขาจะวิ่งมาหาเรานะครับ อันนี้ผมอยู่หน้าจออยู่นะ ผมก็เลยเห็นนะครับ ตอนนี้เรือเราฉีกไปไหนก็ไม่รู้ครับ โอเค เข้ามาใกล้เขาแล้วครับ อยู่ในศึกแล้วครับ เราก็จัดการยิงไปนะครับ ผมเห็นมากสุด combo ของผมนะ ที่บอทมันทำก็คือประมาณแสนกว่า นะครับ เยอะนะครับ แต่เป็นการเจอ tier 3นะครับ แสนกว่าเลย นะครับ combo เลขตัวเลขสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยครับ มีการปล่อยจรวดเกิดขึ้นนะครับ damage เยอะมาก เรือเราล่าเขามากๆครับ อยู่ข้างๆเขาตลอด 240,000 ครับ 8,700 นะครับ การมีพรีเมียมมันดีอย่างนี้เนาะ มาดูเรือ tier 3บ้างครับ Port Royal นะครับ เหมือนเดิมครับ เราเอาเฮลิคอปเตอร์ไป spot เขานะครับ Port Royal ห้ามเข้าก่อนเด็ดขาดนะครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ อาจจะถึงชีวิตได้นะครับ เพราะว่าบางนะครับ โอเค ก็หมดกันไปเดี๋ยวเราปล่อยเรือไปข้างหน้าครับ อย่าลืมนะครับทุกคน ใครบอกปล่อยบอท ถ้าไม่กดเดินเรือเนี่ย เรือไม่โจมตีเองไม่อัตโนมัติเองนะครับ ถ้าผมไม่ค่อยแน่ใจนะ อันนี้แต่ผมว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ถ้ากดเดินเรือเมื่อไหร่ 1 หรือ 2 นะครับ เรือจะเล่นให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราปล่อย Port Royal ไป ผมไม่ค่อยเอาเรือ tier 3ฟาร์ม เพราะว่า ผมว่ามันช้า นะครับ นี่หมดไป 2 นาที เพิ่งทำ damage ได้ 220,000 นะครับทุกคน ก็ แป๊บเดียวทำได้ 50,000 แล้ว โอเค ก็ยังชั่วหน่อย นะครับ ผมอ่านมาหลายๆคลิปเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ เข้าใจหลักการฟาร์มของการปล่อยบอทแบบนี้นะครับ ซึ่งมีผลดีผลเสียอยู่นะครับ ผลเสียคือกินแบตนะครับ เร่งเวลาไม่ได้ นะครับ ผลดีคือเราไม่ต้อง control นะครับ เราสามารถทำอย่างอื่นควบคู่ไปได้ด้วย นะครับ แล้วก็ผมว่าถ้าไม่กดหน้าจอนะครับ แบตลดน้อยครับ เชื่อผมสิครับ ถ้าเราไม่สัมผัสหน้าจอแบตลดน้อยครับ แต่เราเกิดการสัมผัสปุ๊บ การทำงานของเครื่องเนี่ยนะครับ ก็จะใช้งานไปด้วยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ โม้ไปถึงนู่น อันนี้คือข้อมูลที่ผมวิเคราะห์เองนะ ทุกคนไม่ต้องยึดตามผมก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราฟาร์มบอทไปได้ 170,000 แล้วครับ ก็ฟาร์มมาได้เรื่อยๆครับ Port Royal นะครับ โอเค จะจมไปนะครับ เรือเขา รู้สึกเรือเราก็จะจมนะครับ เลือดเรือเรานี่ห้าวมากเลยครับ เข้าไปคลุกฝุ่นกับเขาแล้ว ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรือผมจมก่อนหรือเปล่า หรือว่าเขาจมหมดนะครับ แต่รอดูกันไป ตอนนี้ง่ายหน่อยนะครับ เขาไม่มาเล็งเรานะครับ ไม่งั้นนี่เราอาจจะจมได้นะครับ หมายถึงเฮลิคอปเตอร์เรานะ โอเค แหม เรือเราก็เอาเรื่องอยู่นะครับ วิ่งเร็วมากครับ สังเกตดู นี่ครับ มีปล่อยพลุด้วย อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับ ท้ายคลิป ใครมีพลุมีอะไรก็พยายามนะครับ ถ้าหมดแล้วอย่าเพิ่งซื้อนะ ใครจะฟาร์มอ่ะ เพราะบอทจะใช้เปลืองอยู่เหมือนกัน นะครับ ข้อเสียอีกหนึ่งข้อคือบอทจะใช้พลุเราอัตโนมัตินะครับ เลือดเราด้วยนะครับ ใครที่ เล่นเนี่ยนะครับ อาจจะเสียเงินเยอะก็เป็นได้นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมไม่ซีเรียส เพราะว่าเงินหาแป๊บเดียวนะครับ แมตช์หนึ่งก็ซื้อยาได้แล้วนะครับ โอเค ใกล้จบแล้วนะครับเพื่อนๆ ทำ damage 250,000 EP 5,000 เองครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น tier 3มาฟาร์มผมไม่แนะนำนะครับ นอกจากวิลากัปนะครับ วิลากัปน่าจะได้อยู่ นะครับ กับเรือที่มีปืนใหญ่เนาะ เยอะๆกับปืนระเบิดนะครับ แต่ปืนระเบิดก็ผมมองว่าเขาไม่ค่อยใช้หรอกครับ เพราะว่า หรือว่าข้อจำกัดมันมีนะ ก็คือมันยิงได้แค่ไม่กี่ลูกนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูเรืออีกลำหนึ่งกันดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็น คุรามะนะครับ คารุมะอีกแล้ว <laughs> เป็นคุรามะเรือเจแปนนะครับ ใช้ tier 2ไปสู้นะครับ แล้วก็ปล่อยเฮลิคอปเตอร์ไปเหมือนเดิมครับผม นะครับ เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิม ด่านนี้เป็นด่านที่ฟาร์มได้เร็วที่สุดแล้วนะผมว่านะครับ แล้วก็ ไปต่อด้วย เรือเราสลับไปนะครับ ให้เดินเรือเต็มกำลังนะครับ แล้วเราก็เป็นผู้ชมเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ทำอย่างอื่นต่อได้ นะครับ กลายเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เสียเวลาแค่กดประมาณ7คลิกประมาณนี้ ไม่น่าเกินนี้นะครับ 7-8 คลิก เต็มที่ไม่เกิน10คลิกแล้วกัน โอเค นะ จะได้จบไป โอเค ทำคุรามะนี่ทำ damage ได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าเขามีปืนใหญ่2กระบอกนะครับ ผมว่าคุ้มอยู่นะครับ ปืนใหญ่2กระบอกปืนอัตโนมัติอีกนะครับปืนใหญ่อัตโนมัติแล้วก็ตอร์ปิโดนะครับ คุ้มนะครับยังไงก็คุ้มนะครับใครจะเล่นคุรามะก็เล่นได้สำหรับฟาร์ม นะครับผมสายเงินนะที่ไม่ใช่สายทองเนี่ยนะก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับแต่เดี๋ยวจบ damage ไปแต่เรามาดูกันว่ามันเท่าไหร่ นะครับ ก็ยังไงในเพื่อนๆครับถ้าใครยังไม่ ดูแล้วมีสาระหรือมีอะไรก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนเข้ามาใหม่เนาะ นะครับก็อยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับ นะครับ ใกล้จะไปได้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็โอเคอยู่สำหรับคนติดตามช่วงนี้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะโอเควันนี้ทำ damage ไป 120,000นะครับตอนนี้เราเหลือ3เหลือ2ต่อ5นะซึ่งคุรามะเราเนี่ยนะครับน่าจะจมก่อนที่จะจบเกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะเสียหายอะไรนะถ้าเราพังหรือเราจมเราก็เล่นใหม่เท่านั้นเองนะครับ เจ้าคุรามะนี่ก็ยิงแรงเหมือนกันนะครับ ซึ่งสังเกตได้ถ้าเราแพ้เนี่ยเราไม่ได้แพ้อะไรหรอกครับเราแพ้เรือบรรทุกเครื่องบินเขานะครับ เขาแรงเหลือเกินนะครับแต่เรามี AA อยู่ โอเคครับ คุรามะก็ประมาณนี้นะครับนี่ครับเขาเริ่มเล็งมาที่เราจบ เราแตกก่อนนะครับก็ทำ damage ไปได้ 190,000นะครับใช้เวลาไม่ถึง5 นาที EP 6,000 ก็ถือว่าไม่แย่นะครับก็ใครที่นะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเผื่อมี live stream แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เนาะส่วน live stream ผม stream วันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์หลัง 2 ทุ่มนะครับเสาร์นี่เว้นอาจจะมีเว้นเสาร์นะครับแต่ยังไงก็จะมา stream ให้เพื่อนๆแล้วกันหรือถ้ามันไม่ว่างจริงผมอาจจะเข้ามาดึกเลยประมาณ 4 ทุ่มกว่านะครับยังไงก็เจอกันได้ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ก็ยังไงสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าการฟาร์มครั้งนี้แต่ละคนไปลองทำแล้วมันเป็นยังไงหรือว่าใครมีความคิดเห็นอะไรก็ พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะโอเคสุดท้ายท้ายสุดแล้วยังไงก็ไว้เจอปืนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ